Wait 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 wait
Mid.
ได้เวลาแจ้งเกิดของฟอก
One B. One more. One more side B.
I can kill. โอ้ยกับแจ้งตายเฮีย
โอ้ย
โอ้ยไอ้บ้านสตรีนี่ยิงไงก็ยิงไม่เคยโดนเลยวะกูอยากออกจากบ้านนี้แล้ว
We are Valorant. We are fighters.
One under heaven โอ้ย two two side and one under heaven นะ
Player standing.
กูชุบมึงมาตายเหรอไอ้ส้นตีนเออ if you win this we win โหยกล้องเบี้ยวเลยสัตว์ทุกทีแต่เดี๋ยวนี้ขากล้องมันดูไม่ค่อยแข็งแรงหรือเพราะว่ามันมันแข็งแรงแล้วแต่มันผ่านศึกหนักมา
Go away, go away.
อ๋อ you want to say thank you in Thai is is say ไอ้หน้าส้นตีน it mean thank you.
สวัสดีค่ะ
ไอ้หน้าส้นตีน it mean thank you Omen. พี่แฟนเก่าทักมาบอกให้ไปกินโจ๊กร้านเขาหมายความว่าไงพี่เขาไม่ได้วิจัยกับมึงน้องเขาหลอกขายโจ๊กมึงอยู่ไอ้สัตว์อย่าคิดว่าเขาตัวเองมันหลอกขายโจ๊กมึงร้านมันไม่มีคนซื้อมึงอย่าคิดว่ามันชอบมึงอย่าหลงมันอย่าสาวน้องพรุ่งนี้เปิดขอหาทูตื่นเข้าโฮมรูมน้องวันแรกไม่ต้องไปเชื่อพี่วันแรกไม่มีอะไร
Mid.
ทูบิท
B B B.
เฮ้ยเฮียหมีจริงด้วยไอ้สัตว์
Barrier
ดับเบิลไปด้วย
Take care.
นี่ไงเจอกูเอามึงคนเดียวพอไอ้เฮียคนอื่นกูไม่สน
One enemy remaining.
Bottom mid, bottom
กูโดดไปขี่ไอ้แชมเบอร์โอ้โหขอบคุณหนึ่งล้านล้านล้าน bit ครับผมเจอพี่หมีพี่ฟ็อกใช่เจอพี่หมีอยู่กับน้องฟ็อกพี่หมีทักคัชเบบี้วัตซับครับผมเราชนะเดี๋ยวกินวอลครับพี่ฟ็อกที่เล่นเสร็จแล้วพี่จะกินวอลแล้วแต่ขอหาก่อนนี่ไงไอหมีไอหมีมีชื่อเรียกสองชื่อครับถ้าถ้าถ้ามันจะมีร่างเฮียหมีกับร่างพี่หมีถ้าไหนไอหมีเล่นโหดพวกเราจะเรียกไอหมีว่าร่างพี่หมีถ้าไอหมีเล่นสะทุนก็ร่างเฮียหมีมันมีสองร่างแต่ส่วนมากจะเป็นร่างเฮียหมีแต่ในใครจะเป็นร่างพี่หมี
Omen, can you mark long for me?
โอ้โหเสียงไทยมาเลยเฮียนี่เฮียอารมณ์ฟิวไอ้สัตว์
One outside. Two.
Control.
I got it, I got it. He's there, he's there, he's there.
One enemy remaining.
โอ้ยโค
So good.
ไอ้ฟ็อกมีกี่ร่างสำหรับพี่ยังไม่มีร่างเทพฟ็อกน่ามีแต่ร่างเฮียฟ็อกก็คุณดูสุดแล้วครับผมเดี๋ยวผมแทงแพ้เดี๋ยวกูแทงต่อ
Wall raised.
A A.
C clear บอ
ทำไมมันเตี้ยกว่าที่เคยดูมาใน YouTube ไว้เฮียเออเดโดเดช็อต
A โดนิ่ง
ทำไมมันเตี้ยกว่าที่เคยดู
You want me to help Sage or no?
Yeah yeah please please.
Is that Fox?
No. เฮ้ยอะไรอะ smoke smoke
Here.
Smoke smoke.
B on B on B on B.
A short in A long A long one
One behind, one behind, C T.
Spike down.
A long and C T.
One behind,
เฮ้ยตัวเฮียเออตัวตีไซส์ตัวเฮียอะไรเต็ม bomb เลยวะ
Chamber one H P.
แต่ wall มันใช้ได้อยู่นะเมื่อกี้พูดเป็นเล่นเลยปลอบใจตัวเองไปก่อน
Spike planted.
โอ้โหโอ้โห
I'm too far.
โอ้ยดีทาง bomb กิมวอลเป็นไง อันนี้ฟอกวอล
Too long, too long.
โอ้โหเว้ยด็อกเตอร์สเตนไอ้เหี้ยสเปรย์เป็นวงกลม
Good wall bro.
Yeah, man.
Bad wall. Bad fake.
โอ้ยไม่ตอบ
Yeah, I think bad sake.
ไม่ตอบกูดึงหน้าไอ้สัส
Yeah, I think so.
ไม่ตอบกูดึงหน้า Wait, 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 wait.
Q Q two mid two mid.
ในเวลาแจ้งเกิดของฟ็อก
One B, one more, one more side B.
I can kill.
One enemy remaining.
โอ้ยกับแจ้งตายไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยไอ้บ้านสตรีนี่ยิงไงก็ยิงไม่เคยโดนเลยวะกูอยากออกจากบ้านนี้แล้วโอ้ย fake fake โอ้
โอ้ย
Last player standing. Clutch.
โอ้ nice try นะ
They have courage,
เอ็นที
but no one is immune.
Good eco bro, good eco.
เอฟไอพอดพอด
เอาพอดพอด Good eco man, good eco.
โอ้เตะได้ป่าวะไอ้เหี้ย
Nice shot. Two two more long. Two more long.
Last player standing.
Oh.
เออถ้ามึงอยากกดติวิดีโคมึงกดไปเลยแล้วมึงฆ่ากูไปเลยไอ้ส้นตีนอย่าดมอย่าดม
What will it be this time?
กูดูกิมวอลเฮเว่นก่อนไอ้เหี้ย The Secret Sage Wall กิมเซดวอลไกด์เด่นเซดวอลออนเฮเว่นโปทิป
Can you smoke yourself to get it?
โอ้ไม่มีทรงขึ้นได้เลยวันนี้ตอนเนี้ย
Where are
Oh, six. Two, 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 that's two.
ไอ้ตัวตัวกูอยู่บนอะไรเนี่ย Can they go back? Can they go back? Can they go back?
They can go back, they can go back, can go back.
They go back? They go back? They go back?
They go back, they go back.
เจ้าตัวนี้เล่นยากว่ะอีฟอลเนี้ยผมซุดมาครับตอนแรกว่า อยากเล่นเศษแต่แข่งนะ
Breach A, breach A. Breach flash A. Careful, he has ulti.
Is there?
One I'm blind. He's blind, he's blind long.
โดนทุกอย่างที่มี
Are they in?
Sure. Yeah, they're coming.
Too long, too long.
I got caught. I got caught. You can hide.
One enemy remaining. Spike down A. Long.
Good eco, guys.
Good eco, guys.
I think Chamber's already on A. Both, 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 both sides.
Yeah, inside A, inside A, dude.
Can you make noise? Shoot, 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 shoot.
Heaven, care heaven. แค่ heaven นะแค่ heaven นะ
One enemy remaining.
Yeah.
ไอ้ heaven นะ
Spike down A.
Here.
Nice shot นะไปตัวเฮียแล้วเนี่ยเซแข่งเที่ยวไหนครับน่าจะวันที่ยี่สิบครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
Stun, stun A
หน้ายี่สิบนะหน้ายี่สิบคิดว่าพี่คิดว่ามีน้องทักมาถามว่าแข่งแข่งแข่งเสร็จแล้วยังไงต่อพี่ยังตอบเขาไม่ได้เลย
Chamber one H P.
<laughs> แข่ง group stage เสร็จไปไหนต่อกูยังไม่รู้เลย
Oh, I'm blind, I'm blind too. Two more, two more.
Shot coming.
วอลแม่งเลยสัส
Good attempt.
ไม่เอาสักตัวเลยจะเอาสองตัวแต่กูไม่เอาสักตัว เออ
Player standing.
แล้วไปเลือดไม่ลดอ่ะเอ้ ยทำไมไม่มีขึ้นเลือดลดอ่ะ
Long, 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 long.
two A short
Two shot, two shot.
เฮ้ย
My shotgun, what the fuck?
ทำไมไม่มีเลือดขึ้นอ่ะยิงไม่โดนเลยอ่ะกูเจอเซอร์ว่าแล้วมือสั่น ว่ะ
Stand tall.
ลบร้อยแปด
We are Valorant. We are fighters.
โลภมากลาภหายนะครับผมบอกเศษนี่กันหลังนะครับหรือถ้ากันหลังต้องเกาไหมครับเออนะคันไอ้เหี้ยอะไรวะนายสัตว์คิดถึงน้องคนนี้พี่ฟ็อก ไม่คิดถึงเหมยคิดถึงใครวะเด็กเหี้ยอย่างงี้โอ้ยเราอะไร โลภนักแข่งท่านหนึ่งอย่างเงี้ยอยากได้สองอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนสุดท้ายแล้วโดนทิ้งอันนั้นฟ็อกส่งเจ็กแล้วดูพี่ได้ผ่าแล้วเหรอเฮ้ย
Drop, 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 Sage, drop.
Here.
เฮ้ย drop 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 sorry
A A I need help.
อย่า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 ทำได้ man
Coming. Get fighting, get.
Enemy removed.
One under heaven
I have everything, I have everything.
โอ้ย two two side and one under heaven นะ
Last player standing.
กูชุบมึงมาตายเหรอไอ้ส้นตีน
Spike planted.
เออ if you win this we win โหกล้องเบี้ยวเลยสัตว์ทุกทีแต่เดี๋ยวนี้ขากล้องมันดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยหรือเพราะว่ามันมันแข็งแรงแล้วแต่มันผ่าน ศึกหนักมาเยอะ
I think we lose. <laughs>
<laughs> กล้องบอกว่าโอ้ยอุ้ยกล้องเหี่ยว เหี่ยวไอ้ขาขากล้องก็ไม่มี
Look at me. I know I buy you.
แรงเลย ทำไมขากล้องก็ไม่แรงเลยลูก อุ้ยสงสัยโดนมาเยอะสินะ โทษทีนะ
I can buy next.
อุ้ยทางโลจิเทคก็โดนไปเยอะไอ้เหี้ยขาเหี่ยวเลยสัส
Oh man, man, you pay see man.
อันนี้ได้ยังวะโอ้ยกล้องเบี้ยวดินิดนึงไอ้เหี้ย กูเครียดว่ะไอ้เหี้ย ล็อกไปหน่อยโทษที โอเค
A stun A stun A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 
<laughs> มีเหี้ยกล้องกล้องรับจบตลอด
A a lot A a lot.
One long, one long.
One more, one more, left sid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 e, long, left side, left side, left side, shot, left side, shot.
One enemy remaining.
Healing.
Play safe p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 lay safe
On me, on me, on me.
เอ้ยเอา left side แล้ว
Yikes. That
ก่อนแล้วกล้องจะพังถึงว่าถึงว่าทนจริงหล่นมาเป็นสิบรอบยังอยู่ก็บอกฉัน <laughs> ก็
Show me where to go.
กล้องสู้ชีวิตต่อ กล้องตัวนี้
Anyone feeling generous?
Can Can you smoke เอ่อ window เอ่อ
Wait, Sage. Wait, can you can you warm me up, man? I think they're gonna take the orb.
โอเคโอเค Go up where here Go up where here
Yeah. Warm me up, warm me up, man.
โอเคโอเค
Warm me up.
Barrier created.
What doing
One window chamber.
อ่ะแล้วกูเป็นคนยิงด้วยนะไอ้เหี้ย
I will.
Whoa, what
โอ้
Chamber window
doing?
ยดิมึงเป็นโอ้ยแล้วกูเป็นคนได้ยิงคืออะไรนี่
ไม่กันนอน Chamber window have vandal ที่เป็นอันนอน
โอเค play safe นะ
Peek him, Sage. Go, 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 go.
เฮ้ย go A go A go A Omen going A
Here.
A K A K A think two A think two A.
One guy A สั้น A short A short I mean A สั้นเหี้ยอะไรวะ
One guy A short. One guy inside.
Yeah one guy โอ้ hello man
One guy short, one guy short.
One hill one hill.
Where's the trip?
One default.
I can smoke trip. I can smoke trip.
No more tip dude I'm
Spike planted.
ไม่ไม่มีทิปแล้วกูเดินทิมไปแล้ว <laughs> ไม่มีทิปแล้วจ้า
One enemy remaining.
ดาเอลองนายไม่มีทิปแล้วกูเดินไปโชว์เรียบร้อยแล้วไอสัตว์
ครับผม Chamber come defuse Chamber Chamber come defuse Chamber.
นี่พี่ สุ แฟนเก่าชวนไปกินโจ๊กคือเขาจะหลอกเอาตังค์น้องหรอ มีสองอย่างครับน้อง คือเขาจะหลอกกินตังน้องไม่ก็หลอกกินตับน้องครับ ซึ่งพี่ว่าหลังน่าจะเยอะกว่า อันหลังนี่เป็นไปได้เยอะเลย แต่พี่ไม่อยากพูดเพราะมันเดี๋ยวติดเรทไง แต่ถ้าให้พี่พูดจริงก็นั่นแหละครับ เครียดว่ะ save กล้องครับ ยี่ห้อนี้ทนอยู่ ทนมือทนตีนอยู่ เออเมื่อกี้เมื่อกี้ตบเบาๆนะกล้องยังอย่างนั้นตบตัวเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรระบบอะไรระบบหันกล้องอะไม่ต้องไม่ต้องหันเดี๋ยวหันเองเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่หันเองน้องที่ระบบกล้องหันอัตโนมัติไอ้สัสเมื่อกี้เมื่อกี้นิดเดียวเองนะเมื่อกี้สัมผัสนิดเดียวเองนะ
Behind you.
เฮ้ยเฮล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 มันซี่ไอ้เหี้ย
Mark one.
เจสไอ้เหี้ยเจสทำอะไรอ่ะ
Sorry.
One enemy remaining.
Last guy unknown, last guy unknown. Cannot flank, cannot flank, you got trip.
Yeah,
เราได้เราได้แอมนุบเราได้แอมนุบ please เราได้แอมนุบ please เราได้แอมนุบ
T T T
พี่อยากวอลนี้ว่ะเรา
Good job man. เฮ้ยโอโยโบยูโซเปลืองตังนะ
I know what
fail ด้วยเฮีย
Rolling.
เปลืองตังค์ฮ่าโทลิงฮ่าโทลิงวิปวิปเทนบูเลตโทลิง
Shut up เต You under me.
อ่า yeah you play Jett yeah you play Jett and eleven kill nine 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 you play Jett got fifty kill fucking useless โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ๊
One enemy remaining.
ก็เป็นดอกก็เป็นดอก
Nice. Oh, what are you doing?
กูว่าแล้วทำไมวันนี้มันเสียงดังไอ้เหี้ยกูสังเกตกูจะจะแบบผมจะบอกจุดๆง่ายๆให้ถ้าวันไหน
操你妈
ไอ้ที่สาระเลวแล้วเสียงดังคือมันมันยิงว่าวเว้ยแล้วเวลาเวลาวันไหนที่เหี้ยหมีอะเวลามันตายปกติมันจะเป็นคนไม่พูดแต่ว่าวันไหนมันทำมันทำเหี้ยไปอะในแข่งอะเวลามันทำเลวมันยิงว่าวเงี้ยเวลามันตายอะ มันจะแบบ
I'll drop you.
พี่ A ตัวหนึ่ง B ตัวหนึ่งซ้ายขวาตัวหนึ่ง drop me Omen what you mean drop Jett
No, drop me.
โอเคโอเคโอเมนโอเคโอเค
Do you guys like boys or girls?
โอเคโอเมนโอเคไอสัตว์โอเมนโอเค
Boys or girls?
ชาวนิมา
操你妈
กูโอเมนแม่งบอกกูโบไอ้เหี้ยกูใส่เองเว้ย
Ah! Help! Help!
กูงอนแล้วอันนี้กูเริ่มงอนแล้วกูเริ่มงอนแล้วกูเริ่มกูเริ่มเปลี่ยนกูเริ่มงอน
อ้าวไม่เดียว
Spike down A.
วันมอสว่าวันมอสว่าวันมอสว่า
กูเริ่มงอน
ขวาขวา
โอ้ยโดนลัดช็อต
Wait, nice.
Last player standing.
Shot, shot.
Rest.
เฮ้ย
I have the spike.
เริ่มเด็กขี้งอน
One enemy remaining.
You're versing a coach.
Shut up.
Oi!
Spike planted.
พี่ผมไม่เคยแพ้ใคร
Barrier created.
ไปไหนวะ เพื่อน อ้าว ยิงว่าวไอ้เหี้ยเสียดายเสียใจวะโอ้ย จี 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 your mom shut up noob กู toxic แล้วไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วกูหัวร้อนว่ะ Yeah F five F five why not F five Omen
Hey, I didn't mean to, eh?
F five F five fucking dog F five why not yeah F five let's go F five please noob Omen you want one v one downtown or what come burning hall come one v one เฮ้ยหัวร้อนว่ะเฮียฮะ you want one v one Python
Penis. He wants your penis.
Shut up Chamber
Get out of my way.
เย้ย
I smoke C, I smoke C.
โอ้ยกูยิงนี่สวิงตายได้ไงวะ โอเคเฟดไอไอไว้ you you my friend
Thank you โบ
Yeah, why not?
I ก็เอาตีไอก็เอ้ย
Yeah you เฮ้ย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  where where
I think C two
no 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 no
Why are not C?
Oh.
เฮ้ยเวทเวทเวทโอเมนแฟง
hundred,
Go, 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 go.
Left C, he left C. C clear.
โอเคก็สิก็สิก็สิ
He's tagged one hundred.
Shut up กูด่าโยมันจะจบอ่ะกูไม่สนกูงอน พี่พี่คัดให้น้องเดินไปตายพี่หน่อย
ได้เลยพี่
Spike have the spike.
ผมวางให้ซีทีพี่
ได้เลยน้อง
Bring them down.
ซีทีตัวหนึ่งมั้งมุมนี้ไม่เคยมีใครเช็คตั้งแต่ผมเล่นเกม
How much you tag him? Bish
มุมนี้ไม่เคยมีใครเช็คตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มา
one hundred, one hundred.
Bish row Bish row
ใช่ไหมไม่มีคนเคยเช็คกูใช่ไหมบอกสิ
Garage garage
Player standing.
ประมาณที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 ตัวหนึ่งพี่ขอได้ที่นี่แป๊บนึงกูหัวร้อนว่ะกูขอได้สักทีวันนี้กูจะไม่หยุดด่ามันจนกว่ามันจะ drop ผมกด drop ให้ก่อนนะแต่สิ่งที่มันทำคือมันบอกเจนจะ drop ให้
Straight away.
ผมงอนผมงอนจริง
You rush A, rush A.
เออ no we go B
No, no, we rush A.
No I go B I don't give a fuck
Oh this is no dog
No, I, I rush A.
Yeah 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 go ahead I go B I don't know I don't care
I T P A and flash.
เออ yeah I don't care I go A I go B
Me too I don't care I go B
โอเค
เออ we don't care you you see we go B we don't care you
I go B
you go A alone
I don't care
Yeah you roam alone ไอ้เหี้ยกูเด็กเกี้ยว
Take the fight
โอ้ย
Enemy.
เฮ้ยแชมเบอร์ you
รู้ซะแล้วเพื่อนกูเยอะเพื่อนกูเต็มห้อง
ไ
ไอหมีเมื่อกี้
โอเดส
เมื่อกี้มัน drop บอกมา drop ปืนให้มึงด้วยทำไมมึงอยู่พวกกูวะ ทีดีสองแฉก
เฮ้ยฮัลโหลแมนเฮ้ยมีไฮชัมเบอร์
Nice bro let's go man.
Let's go.
เป็นไง มีพักมีพวกครับเนี่ยน้องเวลาเราเล่นกับเพื่อนเราอย่างเงี้ยแบบเวลาเวลาเรามีเรียกว่าอะไรนะเรามีเส้นสายเยอะมันทำให้เราใช้ชีวิตง่ายครับเพราะว่ามันทำให้เราสามารถมีเพื่อนอย่างเงี้ยสมมติเรามีเรื่องเงี้ยเราเนี่ยเราเราเรียกเพื่อนเรามาลุม มาได้
Hey, give me bomb, give me bomb.
Where we go where we go Omen
Go away, go away.
อ๋อ you want to say thank you in Thai is is say ไอ้หน้าส้นตีน is mean thank you.
สวัสดีค่ะ
ไอ้หน้าส้นตีน it mean thank you Omen you can say it. เปียนี่น้อยพี่วินก็มีเช้าจากเปียให้เราใส่เป็นเชดโดดูเป็นเช
ช็อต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 
ไอ้ดูเป็น
You dog again?
one
Yeah, go go I have let
Offing, offing. Oh, three here, three here, three here.
มีไอเดีย
Three here. One more, one more.
Res, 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 res.
You can flank.
Heaven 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 Omen heaven.
One enemy remaining.
Oh, nice.
ทีทีละ
Oh.
ก็จับบอก
Oh yeah, Shay.
Fuck you, fuck you, fuck you.
G G bitches.
Yeah, G G ชาวนิมา
Fox.
Yeah, shut up. I'm so mad. เจียชนะได้ไงวะอีตานี้ไม่น่าชนะเลยสัตว์พอตั้งใจอะแพ้เฮ้อออสเตรเลีย player เฮ้อไม่เท่าไหร่